ก่อนหน้านี้นายพิเชษฐ์พิมพา ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสระแก้ว เปิดเผยในระหว่างการแถลงผลงานปปช.สระแก้ว ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์วิทยาเขตสระแก้ว ถึงความคืบหน้าการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีครูเบญ นางสาวเบญญาภาอายุ 24 ปี ที่เข้าสอบคัดเลือกคัดสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูผู้สอน สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ของสำนักงานพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้ว ซึ่งมีชื่อได้อันดับที่ 1 แต่หลังจากนั้นชื่อหายไปจนมีการร้องเรียนขอความเป็นธรรม นายพิเชษฐ์กล่าวว่าทางผอ.ปปช.สระแก้วหลังเข้าไปสอบสวนกรณีดังกล่าวเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา จะสามารถแถลงข้อเท็จจริงทั้งหมดได้ภายในต้นเดือนตุลาคมนี้ อาจจะล่าช้าบ้าง เนื่องจากปปช.ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดรอบด้านทุกมิติ และต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์ ทั้งนี้เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ผอ.ปปช.สระแก้วยังกล่าวอีกว่าการตรวจสอบได้มุ่งไปที่ประเด็นหลักๆ คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุอะไร เกิดจากความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการจัดสอบหรือมีเจตนาทุจริต และที่ผ่านมาได้สอบปากคำของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องหมดแล้ว ตั้งแต่นายประยงสารภูมิ ผอ.สพม.สระแก้ว และผู้เกี่ยวข้องกับการจัดการสอบ โดยเน้นไปที่เส้นทางการเงินของทุกคน และพยานแวดล้อมอื่นๆ ส่วนพยานเอกสารและหลักฐานอื่นๆนั้น ได้มีการยึดเครื่องตรวจคะแนนไปตรวจสอบ เพื่อหาร่องรอยการแก้ไข เปลี่ยนแปลงคะแนนหรือไม่ มีการตรวจสอบกระดาษคำตอบของทุกคนที่สอบผ่าน ไม่ได้เน้นเฉพาะเพียง2คนที่เกี่ยวข้องโดยตรงเท่านั้น และระหว่างการตรวจสอบหรือดำเนินการ ทางปปช.ได้ถ่ายทำวิดีโอไว้เป็นหลักฐานทุกขั้นตอน เช่นเดียวกับการตรวจสอบกระดาษคำตอบของทั้งสองคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงทั้งสองคนตามข่าว นายพิเชษฐ์กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าในส่วนของกระดาษคำตอบนั้นได้มีการตรวจสอบว่าได้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือไม่ และเป็นฉบับจริงหรือเป็นของปลอม ซึ่งการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้จึงรอผลการตรวจสอบผลยืนยันเอกสารตัวจริง จากกองพิสูจน์หลักฐาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเปรียบเทียบกับผลการตรวจสอบของปปช.สระแก้วเท่านั้น คาดว่าคงจะสรุปผลการตรวจสอบภายในต้นเดือนตุลาคมนี้ อย่างไรก็ตามภายหลังที่ผลการตรวจสอบของคณะกรรมการตรวจสอบที่สพฐ.แต่งตั้ง ซึ่งเบื้องต้นสรุปว่าครูเบญสอบไม่ผ่านทั้งข้อสอบภาคกและภาคขถูกเผยแพร่ออกไปก่อนหน้านี้ ได้กลายเป็นประเด็นไวรัลในสังคม โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ที่ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ไม่ยอมรับและไม่เชื่อมั่นในผลการตรวจสอบที่ออกมาเกือบทั้งหมด ยังเชื่อมั่นว่าเป็นการทุจริตของเจ้าหน้าที่ เนื่องจากเป็นการตรวจสอบของคนในองค์กรเดียวกัน ข้าราชการตรวจสอบข้าราชการด้วยกัน เปรียบเสมือนการชงกินกันเอง รวมทั้งประเด็นข้อสงสัยอื่นๆ ที่เกิดขึ้นตั้งแต่การให้สัมภาษณ์ของผอ.สพม.สระแก้ว ที่ไม่ชัดเจนและตรงประเด็นกับคำถาม การปฏิเสธไม่ให้ครูเบญขอดูคะแนนตั้งแต่แรก การให้ครูเบญลบโพสต์ การไม่ชี้แจงถึงสาเหตุที่ชื่อของครูเบญหลุดหายไป การเรียกครูเบญไปพบเป็นการส่วนตัว และให้เซ็นเอกสารบางอย่าง รวมทั้งอื่นๆ จึงทำให้สังคมไม่เชื่อมั่น ดังนั้นผลการตรวจสอบของปปช.เท่านั้น ที่จะคลี่คลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ และสังคมยังต้องการเห็นการลงโทษเจ้าหน้าที่ ถ้ามีการกระทำผิดพลาดหรือทุจริตในหน้าที่จริง